ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Happy birthday! Happy birthday!
มึงไม่ต้องร้องไห้นะเว้ยคือจริงๆเนี่ยคือต้องบอกกันว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าดีใจ
Best birthday.
เพราะว่าพวกกูเนี่ยลืม
Best birthday.
แต่ว่า
อย่าร้องไห้
เออ
ร้องไห้
คือพี่เบลฝันนิดหน่อยคือต้องบอกว่ามึงไม่ต้องดีใจพวกกูลืมไปแล้ววันเกิดมึงแต่ว่า
누나 알로이.
อะไรวะไม่เอาไม่เอาพี่เพลงนี้โอ้ยผมโตกัน30-40แล้ว
ปกติที่ไม่เปิด
เกลียดขาดมากเลยต้องบอกว่า
Many many ทุกคน Happy birthday.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้เนี่ยพี่
คือ CEO มันต้องยิ่งใหญ่ไงสิ
อ่ะเดี๋ยวให้คริสติน่าด้วยคริสติน่าเบสเนี่ยอ่ะคริสติน่า Happy birthday มันถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่อ่ะพี่ปูดูกล้องให้ด้วยเออไม่พี่ปูเอากล้องหันมาดูมันดิอ่ะภาพมันจะเป็นไรไหมภาพนี้คริสติน่า I close นะโอเค
โอเคโอเค
เอายังอยู่นี่อยู่
Beautiful, beautiful.
เออเห็นแค่คริสติน่าไป ส่วนของผมไม่ขอเห็นทั้งไอเบสทั้งคริสติน่าทำไงวะไอเบสมึงก็เข้ามาให้อยู่ในกับคริสติน่า
ถอยออกไป
โอเคโอเค
อันนี้น่าจะเป็นวันเกิดที่จริงๆก็คือมึงจัดวันเกิดบ่อยป่ะปกติ
ตลอด
ตลอดเลยนะครับเป็นเด็กแบบปาร์ตี้เงี้ยเหรอผมไม่ทำงานนะครับ เบสก็จริงเราทีมงานเราลืมวันเกิดมันไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าคือทำเป็นให้ดูดีหน่อยก็เลยเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์มันผ่านมากี่วันแล้ววันเกิดมัน
2 วันแค่เดือนนึงเอง
วันเดียว
วันเดียว เอาเป็นว่าให้มันอวยพรคนอีกทีนึง
ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
อ่า
ขอให้คนข้างหลังนะครับ
ครูพี่โอ้โหไม่เอาไม่เอาอ่ะคิดหน้าให้เป็นประเด็นหน่อย
Happy birthday.
มาร้องเพลงกันทุกทีดีกว่า Happy birthday
to you, to you, to you. Happy birthday to you, to you. Happy birthday, best. Happy birthday, best.
อย่าไปเป่าเดี๋ยวแดกไม่ได้เออ
ขอให้เป็น CEO จริง
ดับเลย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 
ๆ ขอให้โค่น CEO ได้
ได้ดีใจมาก
ให้คนข้างหลังรอน้อยกว่าเบสนิดนึง
อ่ะขอให้มีความสุขในชีวิตแล้วกัน
ขอบคุณ
เจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดีๆเข้ามา แล้วก็อยู่
ตื่นมาพรุ่งนี้ก็ไม่เจอพี่แดงกันอีก
เออไม่ได้เจอพี่ปูพี่ผมพี่เปิ้ลอ่ะขอบคุณทุกคนที่อวยพรมาด้วยเบสไม่ต้องอวยพรมากเดี๋ยวมันเหลิงเออมาเดี๋ยวเราไปตัดเค้กมากินเล่นกันเออตัดให้คุณด้วยเจ้าของวันเกิดเนี่ยมาโอเค มาเดี๋ยวเรามาช่วงถามคำถามเยอะๆกันดีกว่ากับน้องคริสติน่านะ เพราะว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวปิดเดี๋ยวขอปิดอันนึงเพื่อนๆอยากให้ปิดอันไหน ถ้าปิดผมก็กระโดดไปหรือว่าคุยทางผมก็ได้ เดี๋ยวรอ 29 second Close turn off เนาะกิฟติน่า
ใช่
ครั้งใช่ค่ะครั้งนี้ยังไม่รู้เลยใช่ไหมพี่ว่าอยู่ประมาณนานเท่าไหร่ใช่ไหมคือยังไม่ได้ซื้อตั๋วกลับเลย ก็ว่ากามินถ้าแบบ you free time you ก็ meet กัน again again ใช่ไหม in Thailand น่ารักน่ารักนะครับ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเล่นกันได้ เป็นมิตรภาพที่ดีให้ใครไหนดูข้อเท้าบวมหน่อยไอ้นี่ไหนดูดิข้อเท้าบวมไหนไหนอ๋อ
อ๋อน้ำแข็ง
อ่ะน้ำแข็งอย่างเดียว ไอ้พวกนี้ไม่ช่วยหรอกน้ำแข็งไปไปโปะน้ำแข็ง
哇，就我一个人了。
ไอ
Hello，就
แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมเนื่องจากต้องบอกว่าแต่ก่อนคุยไง Hey, before I see your photo before a long time you dance you have broken broken broken
Yes.
ทำไม why อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้าเข้าเข้าอ่ะเดี๋ยวอ่ะนี่น้ำแข็งน้ำแข็งต้องเปล่าๆนี่เลยแหละน้ำแข็ง
Thank you.
Yes กินให้อร่อย เดี๋ยวขอปุ่มอะไรอ่ะ โอเคปะกด close โอเค
โอเคโอเค
เอ๊ะนี่มันปุ่มอะไรเนี่ย เอ๊ะนี่มันปุ่ม เอ๊ะนี่มันปุ่มอะไรเดี๋ยวขอสัมภาษณ์กามินก่อน Why before you have บัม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 อ๋อ
Yes, every day. Before me musical and dance, only heel, high heel. Musical.
Musical.
Musical time 3 hour. One day 2 6 hour heel dance, heel dance.
6 hour one day 6 hour
Yeah, yes.
6ชั่วโมงต่อหนึ่งวัน
Two 뭐라고 해야지? Two time, two time, musical.
Ah, two time.
Two time. Or 6 hour heel, heel.
คือไม่ต้องมาห่วงแต่ก่อนเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขาเขาเปิดรูปมาผมตกใจมาก I'm ตกใจนะ I see before your photo อะแบบโอ้โหขาช้ำแขนช้ำเขาเป็นนักเต้นนะฮะไม่ต้องห่วง มาคุยกับน้องหงต่อ น้องหงเนี่ยคุยเรื่องชอบกินอะไรไปแล้วบ้าง พี่ปูผมขอคำถามจากพี่ปูหน่อย เดี๋ยวให้เพื่อนๆถามเพราะว่าเราจะได้คุยกับน้องหงอีกสัก Hey, you talk, we talk 20 30 minutes, you okay? 20 minutes, okay?
20 minutes.
Yeah.
โอเคโอเค
เราจะได้แบบว่ามาทำความรู้จักน้องกันเพราะว่าน้องมา
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริง
จริงๆอร่อย
เค้กไอศครีมเหรอครับผม
I think you like.
เนี่ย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  you กินกันเลย มีส้อมสองสามอันนะ
อืมอร่อย
เออ อร่อย อืมอร่อยไหมอ่า
อร่อยไหม
เก่งจังเลยค่ะ มา
อร่อยอร่อย.
เฮ้ยคิดถึงมั้ยไม่เราไม่เล่นอะไรแล้วคิดถึงมากถามตรงนี้เอาแบบเรื่องจริงไม่เอาเรื่องเล่น
Me too.
โอเคดีใจที่ได้เจอกันนักเลงเรานักเลงเดี๋ยวคุยกับคริสติน่าต่อนะ
น่ารัก
อร่อยอร่อยมาคริสติน่าทำไมถึงมาประเทศไทย3 ครั้งแล้ว
พี่เบล
ครับ
Because ฉันชอบ Thailand.
อ่ะเพราะว่าชอบเราก็เลยอยากรู้ว่าชอบอะไรเพราะว่าหลายคนคือเข้ามาในช่วงเร็วมากๆแทบจะมาทุกเดือนที่ผ่านมาเลยนะใช่ไหมแทบจะเว้นเอาจริงเพิ่งกลับไปสงกรานต์กลับไปวันที่เท่าไหร่
กลับไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ you come back อยู่ที่ไหนนะครับ
อะไรนะ
ปกติอยู่ที่ไหนนะครับ
คือน้องเขาจะอยู่มาเลบ้าง
มาเลต้องบอกก่อนว่าหลายคน
มาเลค่ะ
คือหลายคนเนี่ยที่เวลาเห็น
ทุกคน we play เร็ว 2 kilogram
ที่เป็น China
One day 2 kilogram possible.
ต้องบอกก่อนว่าหลายคนจะอยู่ที่มาเลเนาะเป็นจีนมาเลใช่ไหม
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นจีนที่มีเชื้อ
อร่อยมาก
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าแพลตฟอร์มที่เป็นจีนจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึงเราเข้าถึงไม่ได้นะครับแพลตฟอร์มจริงๆที่เพื่อนๆเล่น TikTok กันอยู่เนี่ยผมบอกว่าไม่สามารถเข้าถึงประเทศจีนหรือไปดูคนจีนได้นะครับหรือว่าเขาก็ไม่สามารถดูเราได้เหมือนกัน คนจีนที่เราเห็นเลยก็มีน้องๆหลายคนอยู่ที่พัทยาเหมือนกันนะแล้วก็อยู่ในประเทศที่แบบไม่ไกลอะไรเงี้ยซึ่งวันไหนถ้ามีโอกาสเนี่ยก็มาเจอกัน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ